แล้วพี่ก็ไปซื้อที่นั่นครั้งแรกซื้อแล้วโดนเกม เพจ Facebook อะบูม
ครับ ครับพี่
ประมูลในเพจ Facebook อ่าบูมมากพี่เขาว่าทำกันแล้วเขารวยแล้วพี่อะยังขายออนออฟไลน์อยู่
ครับใช่ใช่ใช่ ครับครับร้านวังพระเครื่องนะครับก็ยินดีรับเช่าและให้เช่าพระเครื่องตามหลักสากลนิยมนะครับและร้านเรานะครับรับประกันพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าท่านใดนะครับมีพระเครื่องอยากจะแบ่งปันนะฮะก็สามารถแอดมาพูดคุยกันได้นะครับที่ ไลน์ แอดนะครับแอดวังพระนะฮะและร้านเรานะครับมีไลฟ์สดทุกวันนะครับที่ช่อง TikTok วังพระเครื่องเวลาหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับฮงวังพระสวัสดีครับเซียนทอล์ค อี พี นี้นะครับต้องบอกก่อนเลยครับผมได้แขกรับเชิญที่พิเศษมากๆนะครับเป็นพี่ชายของผมอีกหนึ่งท่านนะครับที่ต้องบอกเลยว่าในวงการพระเนี่ยให้คำนิยามว่าเออเป็นเซียนที่ตัวจริงแล้วกันแล้วก็น้ำดีด้วยนะฮะก็พูดขนาดนี้แล้วฮะขอยินดีต้อนรับนะฮะพี่กอล์ฟฟันดะสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
ครับพี่กอล์ฟเนี่ยเอ่อทำไมถึงต้องใช้ชื่อกอล์ฟฟันดะแล้วเล่นพระมานานเท่าไหร่อะไรไงเพื่อแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้
อืม
เอฟ ซี เขาได้รู้หน่อยอ่าอ่า
ชื่อที่มา
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเป็นวัยรุ่นก็จะต้องมีชื่อแก๊ง
ครับพี่ อ่าอ่าอ่า
อืมก็ตั้งชื่อแก๊งมาตั้งแต่อดีตก็มันมีกลุ่มเพื่อนๆเสร็จปุ๊บ
ครับ อ๋อ
เราก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะเล่นพระใช่ไหม
อ่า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 
มันมันไม่ได้มีใครคาดคิดอยู่แล้ว
ครับ
พอ Facebook มันตั้งไปอย่างนั้น
อ่า
พอมาเริ่มเล่นพระก็ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะจริงจังไม่ได้เปลี่ยนก็มันก็เลยเป็นชื่อกอล์ฟฟันดะมาตลอดมันเป็นชื่อกลุ่ม
อ่าอ่า อ๋อชื่อกลุ่มชื่อกลุ่มในวัยสมัยวัยรุ่น
สมัยวัยรุ่นอ่า
อ่าแต่พอมันใช้เริ่มเล่นพระมาแล้วคนมันเริ่มจำ
ติดหูมันไม่เหมือนใครอ่า
ติดหูเออเออเออใช่
บางคนก็บอกว่าฟันผู้หญิงฟันมั่วฟันนู่นจริงๆแล้วฟันราคาครับ
เออเออ ฟันละ
<laughs> หยอกนะครับหยอกนะ
<laughs> ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะรู้จักพี่กอล์ฟฟันดะเนี่ยก็คือว่าพี่กอล์ฟเล่นส่วนมากจะเล่นเป็นพระเหรียญ
พระเหรียญ
เหรียญเก่ายอดนิยมอ่าอ่าทำไมถึงต้องเล่นเป็นพระเหรียญเลือกเลือกจากอะไร
ใช่พระเหรียญนำครับ พระเหรียญเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยจะมีแค่พี่บอย
อืมอืม
คือแบบเซียนบนๆเล่น
อ่า
กันเยอะแต่แบบว่าล่างๆหน่อยพวกพวกรุ่นรุ่นเจนเจนพี่เมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะพี่ยังมองไม่เห็นว่ามีใครเล่นตอนนั้นและอีกอีกอย่างหนึ่งคือพี่อ่ะชอบไปได้ซื้อ
อ่าอ่า อ๋อ อืมอืม
แล้วก็อยากรู้ว่าองค์เนี้ยเก่าขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าอืม
มันทำให้พี่ดูน่าสนใจกับเหรียญเก่า
อ๋อ
แล้วพี่ก็เลยลองซื้อเหรียญเก่ามันมีเจนตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นคือมันจับต้องได้และเหรียญเก่าเนี่ยพุทธศิลป์ค่อนข้างสวยงาม
อืมอืมใช่พี่ ครับ อืม
อายุค่อนข้างแน่ชัด
ใช่ครับ
บางองค์มีพศหกกว่าเจ็ดกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
มันทำให้ดูเฮ้ยมันประวัติชัดเจน
อ่าอ่า
แล้วก็มีมีสตอรี่ที่ดีรูปแบบสวยอ่าแล้วก็อายุถึง
ครับ อืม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 
อ่ามันก็ดูน่าเล่นเนาะและราคาไม่แพง
ครับ อ่าอ่า
พี่ก็เลยเฮ้ยลองเล่นดูพอมาเล่นเนี่ย พี่มองว่าเฮ้ยขายง่าย
ครับ
ขายง่ายคือคือคนเขาต้องการความชัดเจนทุกวันเนี้ย
ใช่พี่
พอเล่นเหรียญอ่ะมันชัดเจนอยู่แล้ว
ครับครับ
พี่ก็เลยเล่นมาตลอดเลย
อืม
เล่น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 มาจนมารู้ตัวอีกทีก็ชอบไปเลย
ชอบไปเลย
ชอบไปเลยก็เล่นมาหลายปีเลย
อ๋อ
อ่าจะประมาณนี้
ณที่บอกว่าเล่นมาหลายปีนี่กี่ปีแล้วพี่ เบ็ดเสร็จเลยอะ
ถ้าตอนนี้ถ้าถ้าถ้ารวมกันทั้งหมดก็ปีนี้น่าจะเป็นประมาณปีที่สิบ
สิบ
สิบกว่าละ
สิบกว่าแล้ว
สิบสิบกว่าหมายถึงเกือบสิบเอ็ด
เกือบสิบเอ็ด
อ่าใช่ใช่เกือบสิบเอ็ดละ
อ๋อเอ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 อ
อ่า
สิบกว่าปีเกือบสิบเอ็ดปี สนามพระที่เข้าในยุคนั้นนะพี่
อ้าวถ้ายุคยุคพี่เลยนะ
เข้า อ่ะยุคพี่เลยอ่ะ
ตอนพี่นะสายใต้ใหม่เพิ่งเปิดเลย
อ๋อ
สายใต้ใหม่จากข้างบนที่ที่ทุกวันเนี้ย
ครับ อืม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 
ตอนนั้นจะเป็นของพี่เก่งคลองขวาง
ของพี่เก่งใช่
พี่เก่งอ่ะเหมือนซื้อสัมปทานข้างล่างตรงลานจอดรถกว้างๆของเราอ่ะ
ครับ ครับครับ
ทำเป็นสนามพระที่ตอนนี้เป็นตลาดสายใต้
อ๋อ ตลาดสายใต้ตลาดนัดอ่ะเออเออ
ที่ขายของอะไรกันตลาดนัดกันสมัยก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วจัดที่นั่น
อ๋อ ตรงนั้นเป็นตลาดพระมาก่อน
แล้วพี่ก็ไปซื้อที่นั่นครั้งแรกซื้อแล้วโดนเก
<laughs>
<laughs> ลองลงทุนดูโหจำได้แม่นเลย
เหรียญอะไรพี่ตอนนั้นโดนเลย
หลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดงวัดเขานายอิฐเหรอ
อ่าเขาไม่ได้บทลั่น
อ๋อ
แม่
สมัยก่อนเท่าไหร่เหรียญหนึ่ง
พี่ซื้อองค์ละเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
ก็มันมันมันพี่คิดว่าแท้ไง
อ่าอ่าอ่า
ก็คือแต่มันเก๊ตอนนั้นมันจะมีอะไรท่าพระจันทร์แต่ท่าพระจันทร์อ่ะคือพอมาเจนพี่อ่ะพอพี่ไปอ่ะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
มันจะเริ่มเซาๆแล้วแล้วก็จะ dark dark หน่อยท่าพระจันทร์
อ๋อ
dark dark หน่อยเดินเข้าไปมันดูดูแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวหน่อยอ่า
ดัก ยังไงยังไงพี่ อธิบายหน่อย
มันเขาเรียกว่าไงอ่ะถ้าถ้ายุคพี่นะมันไม่ได้เหมือนยุคที่เซียนระดับประเทศเขา
เออเออ อ่าพวกพี่บอย พวกอะไรเออ
อ่าเขาอยู่กันมันจะคึกคืนใช่ไหมแต่อันนี้มันจะเงียบเดินเข้าไปเนี่ยมันจะมีไม่กี่ร้านแล้วมันจะดูดูเหมือนจะมีโจรมากกว่าจะมีเซียนพระอารมณ์อารมณ์มันว่าจะโดนปล้นไหมวะอะไรอย่างเงี้ยเราไปอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า เหรอ <laughs> อ๋ออุ๊ยอ๋อแสดงว่ามันเงียบมากเลยนะพี่
โหมันเงียบตอนนั้นตอนนั้นยุคนั้นค่อนข้างเงียบนะแต่ก็จะมีเซียนเก่งๆเยอะแต่คือเราไม่ได้รู้จักไง
เหรอ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า ครับครับ
แล้วแล้วร้านเขาก็จะค่อนข้างที่จะเหมือนแบบระบบปิด
อืมอืมอืม
หมายถึงว่าไม่ได้แบบว่าเหมือนต้องรู้จักกันก่อนอะ
อืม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 
ถึงจะคุยกันถ้าไม่รู้จักก็อาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าไงอาจจะเข้าถึงยากอ่าประมาณนั้น
อืม อ่าอ่าอ่า แล้วจากวันนั้นในระยะทางวันนั้นอะจนถึงวันเนี้ยสิบเอ็ดปี
อืม
พี่มีการพัฒนาการเขาเรียกว่าอะไรคือณตอนเนี้ยพี่ก๊อฟอยู่บนพันทิพย์ชั้นสองใช่ไหมพี่หน้าร้าน
พันทิป เปิดร้านใช่ไหม
เออเปิดร้านเนี่ยมีมีเริ่มไปยังไง
พี่พอพี่อ่ะเล่นพระได้ประมาณสักถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
อืม
ประมาณสักเล่นพระประมาณปีกว่า
ครับ
ตอนนั้นน่ะพี่จะเปิดพญาไม้แต่แอร์แอร์
อ๋อ พี่แอร์พี่แอร์อ่ะ
อ่าแอร์เมืองทนเนี่ย
ครับครับ
เปิดอยู่พี่ก็
อ๋อ
ไปสิงขอไปวางด้วย
ไปวางด้วย อ่าอ่าอ่า
แต่อันนั้นเราไม่ได้เช่าและเราเราไม่ได้เช่าอะไรอยู่ใช่ไหม
ครับ อืมอืมอืม
พี่มาเริ่มเปิดก็คือพี่เก่งคลองขวาง
อ่า
ตลาดบางใหญ่พอไปเปิดที่นั่นเปิดเป็นห้อง
อืม ห้องใช่ไหมพี่
เอ้ยเปิดเป็นตู้ก่อน
เป็นตู้อ่ะ
ตู้เสร็จปั๊บย้ายไปห้อง
อ่าอ่า
ห้องเสร็จย้ายมาตู้งงไหมไม่งงนะเพราะว่า
<laughs> เข้าใจเข้าใจไม่งง
ตอนแรกเป็นตู้ทำเลไม่ดีแล้วก็เลยย้ายเป็นห้อง
อ่า ครับ ครับ
พอเราไปอยู่ห้องแล้วมันก็ทำเลยังไม่ค่อย work
อ๋อ
แล้วมันมันมีตู้ที่มันทำเลดี
อ่าอ่าอ่า
พี่ก็เลยย้ายกลับมาตู้ที่ทำเลดีอ่าประมาณนั้น
อ่า คือหลักๆคือทำเลเลยทำเลเป็นหลักเลย
ใช่ตรงนั้นต้องทำเลเพราะว่าตอนนั้นพี่ซื้อแล้วพี่ก็มาวาง
อืมอืมอืม
อ่า เสร็จปุ๊บพออยู่ตรงนั้นได้ประมาณสักสามปีสี่ปีพี่ก็ย้ายมาอยู่พันทิพย์
อ๋อ
มาอยู่กับพวกพี่เล
อืมอืม
พี่เปิดร้านห้ามหาลาภห้ามหาลาภนี่จริงๆมีพี่อยู่นะ
อ่าอ่าอ่า
พี่เปิดเสร็จปั๊บแล้วก็เหมือนเหมือนแบบว่าต่างคนต่างแยกย้ายไปกันไปเติบโตช่วงนั้นน่ะเพจ
ครับ
Facebook อ่ะบูม
ครับครับพี่
ประมูลในเพจ Facebook อ่าบูมมากพี่เขาว่าทำกันแล้วเขารวยแล้วพี่อ่ะยังขายออนออฟไลน์อยู่
ครับใช่ใช่ใช่ ครับครับ
เหมือนมันวิ่งขายอะไรอย่างนี้อยู่พี่ก็อาจจะออกมา
อืมอืมอืม แนวทางไม่เหมือนกันอ่า
ใช่พวกเขาก็เกาะกลุ่มกันประมาณเหลือประมาณสามคนจากห้าหกเจ็ดคนก็เหลือสามคนพวกพี่เขาก็อยู่แล้วก็เปิดร้านอยู่ตรงนี้อ่าก็ยังสนิทกันอยู่เหมือนเดิม
ครับ อืมอืม ก็เหลือห้าเก้าแปดเนี่ย <laughs> อ่าอ่า
เสร็จปั๊บพี่ก็ออกมาพี่ก็มาเปิดร้านตรงนี้ตรงแถวแถวร้านเฮียสถิตราชบุรี
อ่า เป็นตู้หรือเป็นห้องก่อนพี่เป็นตู้ก่อน
เป็นตู้แต่ทีเนี้ยพี่เช่าสองตู้เลยเพราะของพี่เยอะ
อืมอืม อ๋
อ่าขายเสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาเช่าห้องที่น้องเจออ่าร้านนั้น
อ ชั้นอ่าอ่าอ่าชั้นสามอืม
ก็อยู่ร้านนั้นอีกสามสามปีขึ้นนะ
โอ้
อ่าแต่มันจะมีช่วงโควิดก็คือช่วงโควิดอ่ะมันอาจจะต้องไปเช่าที่อื่นก็คือพี่ก็ไปเช่าที่ที่อ่าลุมพินีเป็นออฟฟิศ
ครับครับ มาเปิดมาอ่าอ่า อ่า อ๋อ
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นที่เช่าเหมือนกันเพราะคนจะมาก็ต้องมาที่นั่น
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ ใช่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 
แล้วก็มาที่นู่นแล้วก็มาเซ้งที่นี่
อ่าเซ้งที่นี่คือณปัจจุบันเนี่ยคืออยู่ชั้นสองแล้ว
อันนี้คือเซ้ง ใช่ชั้นสอง
แล้วก็คือเป็นเป็นร้านของพี่ก๊อฟที่แบบเขาเซ้งไว้แล้วเรียบร้อย
อ่าใช่เซ้งไปแล้ว
อ่า
ก็นั่งอยู่ยาวๆเลยจันทร์ถึงเสาร์
อ่ายาวๆ <laughs> เข้าใจว่าเปิดร้านเนี่ยก่อนที่จะเปิดร้านเนี่ยพี่ก๊อฟเล่นพระมาเนี่ยใช้ระยะเวลานานไหมกว่าจะดูเป็นเออ
อืม พี่อ่ะ
ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้นะ
อันนี้อันนี้คำถามดีมาก
เออ
ตอนพี่เล่นพาสสิบปีแรกอ่ะ
อืมอืม
สิบปีแรกอ่ะช่วงนั้นอ่ะมันคาบเกี่ยวกลางเก่ากลางใหม่เหมือนกัน
อ่าอ่าอ่าใช่
คือยุคนั้นอ่ะมันยังไม่มีบัตร
อืมอืมอืม
ตอนที่พี่อ่ะซื้อพระอะไรมาต้องใช้ความเชื่อใจกัน
อืม
พี่ซื้อฮงมาเนี่ยสมมติ
ครับ
พี่ก็เชื่อใจฮงระดับหนึ่งแล้วฮงเก่ง
อืมอืม ครับ
หรือพี่อาจจะไม่รู้จักฮงเลย
ครับ
องค์นี้พี่อาจจะดูไม่ค่อยเก่ง
อืม
พี่จะขึ้นมาบนพันทิปเลย
ครับ
พี่จิ้มขายเลยนะ
อืม
แล้วก็ขายได้บ้างบางคนก็ไม่บอกบ้าง
อืมอืมอืม
บางคนก็แบบไม่ต้องมายุ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็คือคือเขาไม่รับเช็คพระหรือไม่รับดูหรือไม่รับซื้ออะไรอัน
อ่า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  ครับครับอืมอืม อืมอืม
สมัยก่อนมันต้องเป็นแบบนี้แต่พอผ่านไปประมาณพอพี่เล่นพระได้ประมาณสักสองปี
อ่า ครับ
สมาคมเปิดพอมีบัตรมา
ครับครับ
ทีเนี้ยมันง่ายขึ้น
ครับพี่
ใครๆก็มาออกสมาคม
อืมใช่
ถูกป่ะ เนี่ยมันก็เลยแบบว่าเขาเรียกว่ามันก็เลยจะเก่งขึ้นได้ไว
อ๋อ
แต่พี่อ่ะก็ยังออฟไลน์อยู่ถ้าถามกว่าจะเป็นเนี่ย
กี่ปีพี่
ต้องมีสี่ปีนะ
สี่ปี
เล่นเองศึกษาเองมีคนผู้ใหญ่ที่เขาเก่งเราก็ปรึกษาเราก็ถามแต่เราใฝ่รู้
ครับ อืม อา ๆ ๆ
พอใฝ่รู้อ่านหนังสือสำคัญมากหนังสือเนี่ยสำคัญ
ครับ ครับพี่ อืม
หนังสือสำคัญมากในยุคนั้นแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังสำคัญอยู่พี่การันตีเลย
ครับ ครับพี่ ครับ
เนี่ยพอพออย่างนี้มันก็ก้าวกระโดดแล้วอ่านหนังสือแต่ถ้าเอาแบบมาเป็นจริงๆเลยนะสักประมาณห้าปี
อา ห้า ปี
ห้าปีถ้าเก่งพีคๆถ้าพีคๆถ้าแบบดีแบบดีสุดๆเลยแหละประมาณสัก สามสี่ ปี เพราะว่าเราก็เล่นอายุงานเราแค่สิบปี
อ๋อ อาๆ ๆ ๆ ครับ
ต่อปีเนี่ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ
อืมๆ
เพราะว่าเราจะเจอพระได้เยอะขึ้น
ครับพี่
เราจะเขาเรียกว่ามีมุมมองในการมองพระเนี่ย
ครับๆ
ได้ดีขึ้นอืม
อืม ๆเหมือนมันต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะพี่มัน
ใช่
มันเป็นอาชีพที่แบบไม่ได้เหมือนอาชีพทั่วไปอะอาชีพนี้มัน
ใช่ ถูกไหมปีที่แล้วกับปีนี้ไม่เหมือนกันแน่นอนถ้าคนเล่นพระเป็น
อา ๆใช่ๆใช่ ๆ
แล้วก้าวกระโดดหรือแบบเฮ้ยหรือมันเห็นผลน่ะถ้าคุณบอกว่าถ้าคุณรู้ว่าตัวเองเห็นผลน่ะ
อืมๆ อืม
คือปีที่แล้วเป็นแบบนี้แล้วพอคุณมาปีนี้แล้วคุณจะบอกเฮ้ยปีที่แล้วกูไปกูทำแบบนั้นไปได้ไงแสดงว่าคุณก้าวกระโดดแล้ว
อืม เออ ใช่ ๆ
คุณมีคุณเห็นผลแล้วว่าปีที่แล้วกับปีนี้คุณคุณเก่งกว่าแล้วอ่ามันต่างกันแล้วเนี่ย
อาใช่ ต่างกันเออมันต่างกัน มันมัน มันเห็นไง
ใช่และอย่างพี่พี่ก็เห็นไงว่าเฮ้ยเราต่างแต่ถ้าสมมติพลิกๆเลยสี่ปีห้าปีเนี้ย
เออ อืม
พี่ว่าแบบซื้อเองสบายๆในเหรียญนะ
อาๆ ๆ
ในเหรียญแต่ถ้าพระอื่นถ้าเราไม่เป็นน่ะผมแนะนำเลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย
ครับ อา
ถ้าไม่เป็นเนี่ยเราขอประกันเขาได้
ๆ ใช่ ๆ
พระสมัยเนี้ยต้องเราต้องยอมรับนะว่าพระสมัยเนี้ยเขาดูแลอย่างดีอยู่แล้วออโต้อยู่แล้วเพราะใครๆเขาก็อยากขาย
อืม ใช่ๆถูกต้องพี่
ทุกคนเขาไม่ได้ขายถูก
ถูกต้อง
มันได้ราคา
ใช่
ยิ่งเริ่มใหม่ๆบางครั้งก็จะมาฟอร์มเซียนบอกเลยนะ
เจ๊ง <chuckles> เจ๊งทุกคน
ฟอร์มฟอร์มเซียนนะเจ๊งทุกคน ถูกถูกป่ะแต่คุณพอคุณซื้อไปแล้วถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งแล้วเริ่มคุณลองไปซื้อเองอะไรเองอันนั้นนะคุณจะเริ่มเก่งแล้ว
ถู ก ๆ ๆ อาๆๆ ได้ๆอา
อันนี้ก็ฝึกฝนไป
ใช่ ระยะเวลา สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ เอ่อ มีช็อตมหัศจรรย์ช็อตไหนไหมที่พอจะเล่าได้ว่า เฮ้ย ช็อตเนี้ยเรารู้สึกว่าเราซื้อแล้วเรา เอ่อ มีความสุขแล้วกัน เอาอย่างงี้ดีกว่า จำไม่ลืมอะพี่ อา
จำไม่ลืมอ่ะ
เออ
มีอยู่หลายช็อต
<chuckles> เอาที่เล่าได้
แต่ แต่
<chuckles>
แต่เอาช็อตนี้ละกันอันนี้ก็เอ้ยมันมีอยู่วันหนึ่ง
อาๆ ๆอา ครับ
ตอนนั้นมันประมาณประมาณสักหกโมงเย็น
ๆ อา
พี่ก็นั่งคุยกับน้องพี่คนหนึ่งน้องกู๊ด
ครับ ครับ
ก็นั่งคุยกันอยู่วันนี้ไม่ได้ของเลย
อืม
พี่ก็ยกมือไหว้ขอให้ไหว้หลวงพ่อแช่มนะขอให้ผมได้ของดีๆหน่อยนะครับหลวงพ่อเพราะว่ามันจะสิ้นเดือนแล้ว
อืม อือๆ อืม
ยอดยังไม่ถึงเลยอะไรประมาณนี้เสร็จปั๊บทีเนี้ยอยู่ดีโทรศัพท์โทรมา
อือ ๆ ๆ ครับ
ฮัลโหลพี่อ่ะว่าไงครับน้องเนี่ยมีองค์เนี้ยพี่ดูดิพี่เอาเปล่า
อืม อืม
เขาก็ส่งรูปมาก็ยังคุยกันในสายนะก็ดู
ครับ
อ้าวแล้วแล้วว่าไงอ่ะเอาไงเอาเท่าไหร่
อืม
สามแสน อ่ะถ้าสามแสนเอ้ยเอามาดูตัวจริงได้ไหมต่อได้ใช่ไหมต่อได้
อา
อ่าแต่มีคนดูเก๊นะ
อืม ๆ ๆ
อ่าแต่มีคนดูเก๊นะอ่าโอเคเอามาให้ดูเลยพี่ก็คิดในใจโหแม่งแท้จากลูก
อา
เหี้ยใครดูเก๊วะหรือแม่งเก๊ตัวใหม่
เออ ๆ ๆ
คือเราก็แบบว่าเพราะน้องคนนั้นก็มีทักษะที่ค่อนข้างเก่งอยู่แล้วด้วยอ่าถือว่าใช้ได้เลยถือว่าเก่งเลยเสร็จปั๊บทีเนี้ยเขาก็เอามาสองทุ่มมาถึงพี่ร้านพี่สองทุ่ม
อาๆใช่ ๆ อืม ๆ ครับ ครับ
เอามาปั๊บพี่หยิบมาแม่งแท้แบบแท้นับหนึ่งเลยแต่มันไม่ใช่พระของน้องเขา
อา ครับ
มันไม่ใช่พระของน้องเขาเหมือนเป็นพระของเพื่อนแต่เพื่อนมันบอกว่าเก๊แต่น้องคนนี้บอกว่าเฮ้ยกูดูแท้นะก็มึงว่าของมึงเก๊อ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูส่งถามพี่กูให้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อาๆ อา ครับ เออ ๆ เออ ๆอาๆ ๆอา ๆ
ก็คือเหรียญข้าวหลามตัด
อา
พรมอาจารย์เฮงไพวัน
อา ครับ
ปีสองสี่เจ็ดสองเนื้อเงิน
ครับ ครับพี่
สวยเดิมๆเลย
อา ๆ
ผิวแบบบ้านๆดำๆเลย
อา
เนี่ยแหละก็ได้มาเหรียญนี้แหละ
ซื้อ สามแสน แล้วขายเท่าไร เอฟ ซี ก็ต้องอยากรู้อยู่แล้ว
เฮ้ยก็ไม่ค่อยอยากจะให้รู้เท่าไหร่เลย
<laughs>
<laughs> หยอกนะครับก็ขายไปล้านกว่าบาทครับ
โอ้โฮ
ขายไปล้านกว่าบาท
แต่ แต่ไม่อยากให้มองมุมนั้นแค่มุมเดียว อยากให้มองอีกมุมหนึ่ง
อ่า
ถ้าวันนั้นพระเหรียญเนี้ย องค์เนี้ย ถ้าเกิดว่าเหรียญจารย์เฮงไพวันเนี่ยเก๊ขึ้นมา
อืม
พี่ก๊อฟคืนไม่ได้นะครับ
ศูนย์นะ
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 คือคือไม่อยากให้มองแค่ว่า เฮ้ย คุณไปซื้อเขาไปกดเขา ไม่ได้กด คนที่มาขายเป็นเซียนด้วย
ถูกต้อง
คือผมต้องบอกว่าความรู้ของพี่ก๊อฟเนี่ยคือเยอะมากจริงๆ แล้วเป็นคนที่ คือเอาว่าเรื่องเหรียญเนี่ยได้หมดเลยใช่ไหมพี่
ถ้าเหรียญนะได้หมดแต่อาจจะพระปีหนึ่งกว่าอาจจะอาจจะไม่ค่อยรู้วอล์ก
อ่า อ่าอ่า
แต่อาจจะดูดูอะดูได้
แท้เก๊ได้หมด
พี่เนี่ยเล่นพระจากความชอบล้วนๆไม่ไม่ได้มีแบบว่าความอยากได้เงินเลย
ครับ อืม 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 อืม
เริ่มต้นจากความชอบ
ครับ
สำคัญที่สุด
อืม
เล่นเริ่มต้นจากความชอบ
ใช่ครับ
เงินจะตามมาแต่ถ้าคุณเริ่มเล่นจากเงินเนี่ย
ใช่พี่ ยาก
ยาก
ยาก ยากอันนี้จริง
เพราะถ้าวันไหนคุณหาเงินคุณเล่นด้วยเงินอ่ะแล้วคุณไม่ได้เงินอ่ะคุณก็จะเลิก
ๆ ใช่ ถ
มันจะท้อ
ูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
ชอบมันมีความสุขอยู่แล้ว
ผมว่าเซียนพระส่วนมากที่เข้ามาวงการพระ หนึ่งเลยเริ่มจากความชอบและความศรัทธาก่อนเนอะ
อืม ถูกต้องอยู่ได้สบายๆเลย
จริงๆนะใช่ คือบางคนแบบไม่ได้ชอบแต่พอเห็นว่าทำเงินได้อยากจะทำบ้างเงี้ย
จริง
พวกเนี้ยจะอยู่ได้ไม่นาน
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ที่ผมสังเกตนะ
คือ สมัยเนี้ยเก่งเร็วกว่าสมัยก่อน
ครับ
พี่กล้าการันตีเลยเข้าถูกทางมีคนแนะนำดี
ครับ
ไปเร็ว
อืม
และถ้ายิ่งมีทุนนะ
โอ้โห
โอ้โห
แม่งสำคัญเลยเนี่ย
อย่างกับขับซูเปอร์คาร์
เออ
ไปถึงเส้นชัยเร็วอยู่แล้ว
เหมือนขึ้นลิฟต์อะพี่ เหมือนขึ้นลิฟต์
ใช่แต่อยู่ที่ว่าคุณไปถูกทางหรือเปล่าถ้าคุณเขาเรียกว่าถ้าคุณเริ่มถูก
อืม ครับ
ปลายมันก็จะถูก
ใช่พี่
ถ้าคุณเริ่มต้นผิด
ครับ
ปลายมันจะถูกได้ไง
ปลายทางมันก็เห็นเห็นอยู่แล้วเออ
ถูกไหมมันก็มันก็ มันผิดตั้งแต่เริ่มอ่ะใช่ไหม
ใช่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 ครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าเรื่องเล่าของพี่ก๊อฟเนี่ย คือผมคิดว่าถ้าเล่าหมดเนี่ยคงจะใช้เวลานานมาก
นานมาก
อันนี้ก็คือพอแบบว่าหอมปากหอมคอให้ เอฟ ซี เนี่ยได้รู้จักตัวตนของพี่ก๊อฟมากขึ้นนะ แล้วถ้า เอฟ ซี เนี่ยอยากจะนำพระมาขายพี่ หรือว่าอยากจะมาซื้อพระกับพี่ก๊อฟเนี่ย พี่ก๊อฟเอ่อช่วยบอกหน่อยว่าพี่ก๊อฟเนี่ยมีหน้าร้านอยู่ที่ไหน แล้วก็มี contact อะไรยังไงบ้าง
อ่า โอเคครับร้านผมก็อยู่ที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสองนะครับก็ ร้านใหญ่เลยเข้ามาเนี่ยถามใครก็ได้ร้านกอล์ฟฟันดะนะครับก็จะเป็นร้านสีดำห้องกระจกนะครับเข้ามาได้ผมรับเช่าพระนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับฟรีมาเช็คพระฟรีผมยินดีหมดนะครับให้คำปรึกษาได้เลยนะครับส่วนถ้าจะติดตามก็มี Facebook กอล์ฟฟันดะนะครับแล้วก็มีเพจกอล์ฟฟันดะ เอฟ ซี นะครับแล้วก็มี TikTok นะครับก็เขียนว่ากอล์ฟฟันดะเหมือนกันนะครับก็เข้าลองเข้าไปติดตามตอนนี้เพิ่งเริ่มทำนะครับ
ได้
อ่านะครับ
ครับก็ฝากทุกคนไปติดตามนะครับช่องทางของพี่ก๊อฟด้วยแล้วกันโดยเฉพาะ TikTok นะเพราะว่า เอฟ ซี ใน TikTok เราค่อนข้างเยอะนะครับก็ไปติดตามพี่ก๊อฟได้คนนี้ผมยืนยันให้เลยว่าเป็นเซียนที่อย่างที่บอกไปตอนแรกน้ำดีแล้วก็เป็นตัวจริงนะครับตาเดียวจบนะ
ขอบคุณมากครับผม
อ่าก็วันนี้นะครับก็ต้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องวังพระเครื่องนะครับก็ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางวังพระเครื่องแล้วด้วยนะครับแล้ว อี พี หน้านะครับผมจะไปถ่ายเซียนทอล์กนะครับเป็นเซียนพระท่านไหนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้ผมและพี่ก๊อฟฟันดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ